<laughs> ก็ ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เราสองคนมาถึงทุกวันนี้ได้
พวกเราก็ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงถึงจะเพียงพอกับ ความรักที่ทุกคนมีให้พวกเราสองคนนะคะ
เดี๋ยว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 หยุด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 เอ่องั้นหอมกันให้ดูหน่อยได้ไหมคะ เหมือนตอนที่อ่านข่าวอะค่ะ
จริงๆตอนอ่านข่าวเราก็หอมกันอยู่ ไม่เป็นไรนะ
เซอร์วิสจังเลยนะคุณ
นิดนึงนะ นิดเดียวเอง